ไม่ต้องเสียตังค์เนี่ย โอ้โห
สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้จะพาไปเดินป่าแถวบ้านนะ แล้วก็ไปเก็บ Blackberries กันค่ะไปเลย
เนี่ยอันนี้ก็แบบดีเนี่ยกำลังพอดี เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นเนินนะคะ ตรงนี้นะ เก็บ Blackberries ค่ะ คือถ้าเราเดินแล้วเราเจอตรงไหนเราก็ จะเก็บนะ เก็บใส่กล่อง เจอแอปเปิลลูกนึงด้วยนะคะนี่เขาปลูกแอปเปิล เดิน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  เจอแหล่งอาหารของเราแล้วค่ะโอ้โห เดี๋ยว เนี่ยดำ เมื่อกี้เก็บนะคะ เนี่ยก็ได้เกือบ จะเต็มกล่องแล้วนะคะ เจอของดีอีกแล้วค่ะ เนี่ยเห็นไหมเยอะมากทุกคน โอ้โห คนโหเกือบเต็มกล่องใหญ่แล้วนะคะ คือเราเก็บกล่องเล็กแล้วเอามาเติมกล่องใหญ่เนาะใส่กล่องใหญ่ คนตอนแรกว่าจะพอแล้วนะคะ แต่ว่าโอ้ยเดินมาเจอตรงนี้นะ สุดยอดเลยนะคะ เยอะมากมาก ตอนแรกว่าจะพอแล้วนะ ขออีกนิดนึงเอาแบบว่าให้เต็มกล่องนี้นะคะ ว้าว ไม่มีสารเคมีโอ้ ดูพวงนี้ก่อน งามมาก ตอนนี้ใครดูอยู่ดาวขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะ ถ้าชอบอย่าลืม กดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็เดินทางจะกลับแล้วนะคะ ทุกคน ใกล้จะถึงบ้านแล้วนะคะ เนี่ยตรงนี้ซ้ายมือนะ ถ้าใครเหนื่อยเขาหน้าบ้านเขานะคะ ก็คือนั่งพักได้นะน่ารักดีนะทุกคน
อู้เดินนานเหมือนกันนะคะ 1 ชั่วโมง 50 นาที 28 วินาที ระยะทาง 3.56 ไมเลจเท่ากับ 5.7 กิโลเมตรนะคะ ส่วนแคลอรี่เนี่ย burn ไป 463.3 แคลค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ